รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นความรู้สึกที่ปิติส่วนตัวไง พึงพอใจอย่างยิ่งกับการที่ได้ลงนามร่วมกัน เพราะเห็นว่าผมเป็นลูกเกษตร
เรากล้าพูดเลยว่าในปี 2035 เด็กของเราที่จบออกไปรับใช้สังคมเนี่ยจะไม่มีคาร์บอนติดตัวนะ carbon footprint จะเป็นศูนย์นะฮะ
การลงนามความร่วมมือทางวิชาการนะครับในครั้งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ยิ่ง โดยเฉพาะกับนิสิต
เรากำลังคุยเรื่องความร่วมมือครับกับทางบริษัทที่จะร่วมกันในการสร้างหลักสูตรใหม่ๆ พัฒนาชุดวิชาระยะสั้น ซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์เองในเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการ
การที่จะมีการลงนามในวันนี้มันเริ่มต้นจาก passion เมื่อตอนผมอายุครบ 70
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน
สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป
ผมอยากให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวสุขภาพดีกับ Ultimate Collagen ครับ
คอลลาเจนจากญี่ปุ่นต้อง Ultimate Collagen เท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับแชทเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ
นี่คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ วิจัย และสร้างนวัตกรรมระดับโลก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ด้วยการผลิตบุคลากรหลากหลายสาขาอาชีพ เพื่อเป็นฟันเฟืองสำหรับขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ เป็นศาสตร์แห่งแผ่นดินโดยแท้จริง ดั่งเมล็ดข้าวที่ถูกหว่านลงบนผืนแผ่นดินในวันก่อน เติบโตผลิดอกออกรวง กลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนทั้งโลก
เรียนท่านรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดร.ดำรงศรีพระราม ท่านประธานกรรมการบริษัท WTH Holding จำกัด คุณวิชัยทองแตง และคณะผู้บริหารทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการเครือข่าย ความร่วมมือวิชาการ ธุรกิจเพื่ออนาคต Future Oriented Academia Industry Network FAIN นะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัท WTH Holding จำกัดค่ะ
คิดว่าประกาศเลยนะ 2035 เราจะเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่ เป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ นั่นก็คือเรากล้าพูดเลยว่าในปี 2035 เด็กของเราที่จบออกไปรับใช้สังคมเนี่ยจะไม่มีคาร์บอนติดตัวนะ carbon footprint จะเป็นศูนย์ นะครับ สิ่งแรกที่เราทำนะก็คือ ลดการใช้ก่อนนะลดการใช้พลังงาน ทีนี้การดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกเนี่ยตอนนี้นะที่ effective อย่างเดียวเนี่ยก็มีการปลูกป่ากับปลูกต้นไม้เท่านั้นนะที่จะดูดมันคืน อย่างอื่นได้แค่ลดนะ จากที่ว่าไปเมื่อกี้นะอันนั้นก็คือในเชิงของ tactical ที่เราทำได้ ต่อไปนะ เดี๋ยวทุกคณะเนี่ยกำลังจะเร่งว่า ในเรื่องของการทำวิจัยหรือการทำนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะอะไรที่มันแตะเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนเนี่ยเราก็จะพยายามผลักดันให้เป็น พิเศษนะ ก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มบริษัท WTH นะ ที่เห็นความสำคัญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าสามารถที่จะมาบูรณาการกันกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ เอาประสบการณ์จากทางบริษัทเนี่ยเอามาช่วยเติมก็จะทำให้ โครงการของเราน่าจะไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่จะร่วมใส่ MOU ตรงนี้กับกลุ่มบริษัท WTH ครับ
ในส่วนของวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ ก็คุณวิชัยนะครับได้เข้าไปช่วย ให้ความรู้กับนิสิต แล้วก็เป็นทั้งวิทยากรในการที่ประชุมวิชาการ การลงนามความร่วมมือทางวิชาการนะครับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องของธุรกิจอนาคต ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ยิ่ง โดยเฉพาะกับนิสิตนะครับ อีกส่วนหนึ่งเองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอง ผมเชื่อว่า ทั้งทุกๆวิทยาเขตนั้นก็จะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ โดยเฉพาะของเราเองก็จะมีทั้งผลงานนะครับที่จากการวิจัย และก็ผลผลิตต่างๆนะครับ ซึ่งอนาคตข้างหน้า เราก็คิดว่าน่าก็ต้องมีการเชื่อมโยงกันกับในเรื่องของการทำธุรกิจต่อไปในอนาคตดังนั้นความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านอธิการบดีกับทางคุณวิชัยนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับส่วนของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ก็ขอบพระคุณท่านวิชัยทองแตงอย่างสูงนะฮะซึ่งเราวิทยาลัยเองเนี่ยที่ผ่านมาก็ได้รับความช่วยเหลือความกรุณาที่ท่านมาเป็นวิทยากรบรรยาย ซึ่งประเด็นหนึ่งที่ ผ่านมาเนี่ยนิสิตในยุคปัจจุบันเนี่ย ต้องการที่จะรู้อยากจะทราบเนี่ยก็คือเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งทางท่านวิชัยทองแตงก็ให้ความกรุณาที่จะ มาบรรยายนะครับทั้ง วิทยาเขตที่บางเขนเองแล้วก็ที่สกลนครด้วยนะฮะแล้วก็ที่ศรีราชาซึ่งก็อยู่ภายใต้วิชาศาสตร์ดินที่เป็นของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เรากำลังคุยเรื่องความร่วมมือครับกับทางบริษัทที่จะร่วมกันในการสร้างหลักสูตรใหม่ๆพัฒนาชุดวิชาระยะสั้นซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์เองในเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการ ซึ่งตรงนี้ก็ได้คุยไปบ้างแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงจะหวังว่าจะได้มีความร่วมมือกันในการสร้างชุดวิชาที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่นิสิตเราเท่านั้นนะฮะเพราะว่าชุดวิชาที่เป็น non degree เนี่ยเราจะเปิดให้กับบุคลากรหรือว่ากำลังคนภายนอกด้วยได้เข้ามาเรียนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญช่วยกันผลักดันในเรื่องของการสร้างกำลังคนโดยเฉพาะในมุมของการเกษตรที่ท่านวิชัยได้กล่าวไปสักครู่นะครับก็นั่นก็เป็นสิ่งที่เราขอบคุณท่านมากครับ
หนึ่งในพันธกิจที่สำคัญของวิทยาเขตศรีราชาที่เราอยากจะผลักดันร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือการทำให้น้องๆมี mindset เรื่องของ entrepreneur แล้วก็เรื่องของ startup แล้วก็ ผลักดันเรื่องของงานวิชาการแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจไปพร้อมๆกันเนื่องจากว่าวิทยาเขตอยู่ในพื้นที่เขต EEC ด้วยก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมมือกันต่อเนื่องต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
การที่จะมีการลงนามในวันนี้ มันเริ่มต้นจาก passion เมื่อตอนผมอายุครบ 70 จริงๆแล้วก็เริ่มต้องให้เครดิตอาจารย์แมวนิดหนึ่งอาจารย์แมวก็ มาทำกิจกรรมร่วมกันที่ช่อง 5 เราพยายามจะแปลงช่อง 5 ให้เป็นช่องเกษตร เราไป convince ช่อง 5 ว่าอยู่ทำเรื่องความมั่นคงเนี่ยถามว่าความมั่นคงของชาติคืออะไร สำหรับผมนะความมั่นคงของชาติคือเกษตรกร มันมีความยั่งยืน และผมวิเคราะห์ให้ดูด้วยว่าอาชีพเนี้ยคืออาชีพที่สู้ AI ได้ AI มันจะแรงมาเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี่ย สุดท้ายมันคนทำมันก็ต้องกินอ่ะ ใช่ไหม มันอาหารโลกที่เมื่อกี้พูดถึงนั่นใช่ครับคือสิ่งที่จะสามารถเอาชนะ AI ได้ครับ AI อาจจะปรุงเก่งแต่สุดท้ายข้าวก็ต้องปลูก ใช่ไหมพืชผักทั้งหลายสวนครัวทั้งหลายก็ต้องปลูกเกิดจากการปลูกฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น มันก็เลยเป็นที่ผมให้ความน้ำหนักกับมหาวิทยาลัยเกษตรมากเป็นพิเศษเพราะผมเป็นลูกเกษตร หนึ่งใน passion ผมคือเรื่องการเกษตรแล้ววันนี้ถือว่าผมบรรลุ ความหมายชีวิตผมละด้วยความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของคนเกษตรของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรผมเชื่อว่าความร่วมมือนับจากนี้ต่อไปจะเป็นความร่วมมือที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆและแนวทางใหม่ๆให้กับประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความเข้มแข็งและมั่นคงทางด้านการเกษตรสิ่งที่เราพูดกันในห้องประชุมเมื่อสักครู่เนี่ย นี่มันคืออนาคตเลย จะเป็นอนาคต ที่เป็นความยิ่งใหญ่ของประเทศนี้ เพราะผมโดยส่วนตัวมีความเชื่อมั่นว่าไม่ว่า AI IoT เนี่ยมันจะก้าวล้ำ ไปสักเท่าใดก็ตาม AI แม้ว่าจะมา disrupt ทุกๆวงจรธุรกิจ ก็ตามแต่มันไม่สามารถก้าวข้ามความเป็นเกษตรกรรมได้ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องกินต้องอยู่ นั้นผมเชื่อมั่นว่า ประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน ชัยภูมิที่เหมาะสมมาก หลังจากที่ได้บรรยายมาหลายๆมหาลัยแล้วเนี่ยนะ ผมก็ประเมินได้ว่า มหาลัยเกษตรเป็นมหาลัย ที่มีความเข้มแข็ง และมีความกระหายที่อยากจะพัฒนา เกษตรกรบ้านเราให้เป็นเกษตรกรที่มีทักษะสูง มีความสามารถและก็ ไม่ตกมุม พูดง่ายๆโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปไงก็ตามไม่สามารถที่จะ disrupt คนเกษตรได้ นั้นขอให้มีความมั่นใจร่วมกันนะครับว่านับจากนี้ต่อไปสิ่งที่จะเกิดความร่วมมืออย่างจริงจัง ที่จะมีขึ้น มันล้วนแต่เป็นความร่วมมือที่จะสร้างแนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆและสร้างความมั่นคงให้กับคนเกษตรทั้งหลายทั้งปวง โครงการกล้าไม้เป็นเรื่องใหญ่มากครับผมอยากจะเห็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน และก็ทุกมหาลัยที่มีคณะเกษตร เหตุเพราะว่าความต้องการของตะวันออกกลางเนี่ยมันมีเยอะมากเยอะมากจนเชื่อว่า50 ปี100 ปีก็ทำไม่หมดอ่ะ ก็ทำกันไม่หมดอ่ะ นี่คือโอกาสของประเทศ โครงการกล้าไม้ที่ส่งไปตะวันออกกลางเนี่ยมี ถ้าจะให้ cover ทั้งตะวันออกกลางเนี่ยมันต้อง 50,000 ล้านต้น นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าโอกาสของประเทศไง แล้วถ้าหาวิทยาลัยเกษตรทุกมหาลัยเนี่ยมีความร่วมมือที่ดีกับเรา แล้วก็ร่วมกันกระจาย ความมั่งคั่งอันนี้ไปยังชนบทเนี่ยมันจะทำให้คนตัวเล็กมีทางออก เขามีเส้นทางเดินที่เหมาะสมแล้วก็ยังชีวิตอยู่ได้ อนาคตข้างหน้าเกษตรไทยต้องไม่จนครับ One TVET นั่นอาจจะเป็น specific ไปหน่อยหนึ่งแต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งในโอกาสซึ่งเป็นเรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่อง deep tech เป็นเรื่อง high tech เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งทีมนี้ขึ้นมานั้นเพื่อตอบสนอง ความเป็นไปของโลก คือยักษ์ใหญ่ของโลกที่แห่กันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ทุกคนล้วนต้องการกำลังคนรุ่นใหม่ ที่มีความเข้าใจเรื่องทักษะเทคโนโลยี นั้น One TVET นี่จะ เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ อย่างจริงจัง แล้วก็สามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้ด้วย จากนี้ต่อไปเกษตรจะไม่ใช่เรียนแค่เกษตรอย่างเดียวนะมันต้องเรียนเรื่องเทคโนโลยีทางการเกษตรด้วย นะอันนี้คือโอกาสที่บังเอิญผ่านเข้ามาแล้วผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่งดงามประเทศไทยควรจะได้มีช่องทางมีแนวทางนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจทำเรื่องนี้ สำหรับผมนะผมเชื่อมั่น ว่าการเริ่มต้น MU ในวันนี้ จะเดินทางไปสู่เป้าหมายตามที่วิสัยทัศน์ของท่านอธิการจงรักวางไว้ตั้งแต่ต้น ด้วยความ เลื่อมใสและศรัทธานะครับจากคุณวิชัยทองแตง
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ